ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ผู้กระทำความผิดในชุมชนในวันนี้ เครือข่ายของแต่ละบุคคล สำหรับการจัดอบรมในครั้งนี้ใช้เวลาหนึ่งวันนะคะ ประกอบด้วยการบรรยายและก็ฝึกปฏิบัติในการเขียนรายงานการติดตามและสอดส่องการแก้ไขฟื้นฟู และการสงเคราะห์ผู้กระทำผิดในชุมชน โดยมีหัวข้อวิชาการช่วยเหลือสงเคราะห์ผู้กระทำความผิด ตามหลักธรรมาภิบาล การเฝ้าระวังปัญหาอาชญากรรมกับของสำนักงานยุติธรรมจังหวัด และสิทธิของประชาชนทั่วไป โดยมีผู้เข้าร่วมจนเข้ามามีส่วนร่วม และมีบทบาทในกิจกรรมต่างและการสอดส่องได้อย่างถูกต้อง สำนักงานคุมประพฤติยุติธรรมชุมชนครั้งนี้ขึ้น
เป็นความจริงและประจักษ์อยู่ทุกเมื่อ ผมขอขอบคุณเครือข่ายยุติธรรมชุมชนตลอดจนแขกผู้มีเกียรติวิทยากรทุกท่านที่สละเวลามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ และขอชื่นชมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องไม่ว่าความรู้ความเข้าใจซึ่งกันและกันในงานทุกอย่างจึงจะเป็นเรื่องระเบียบข้อปฏิบัติอะไรต่างๆนะครับการแก้ไขปัญหานั้นต้องล้วนแต่เป็นไปตามระเบียบตามกฎหมายทั้งสิ้นนะครับ วิธีการอันหนึ่งซึ่งมองเห็นและก็ทางรัฐเองก็มองเห็นโดยเฉพาะทางกรมประพฤติกลุ่มประพฤติเนี่ยครับได้มองเห็นเล็งเห็นว่ากระบวนการที่มีการน้อยมากนะครับหรือบางเรื่องเรื่องที่ ไม่ควรจะเข้าไปสู่กระบวนการยุติธรรมสังผู้ที่ มีจิตอาสาในการเข้ามาช่วยเหลือสังคมนะครับอันนี้ผมขอชื่นชมถ้าหากจะมีอยู่บ้างก็ผ่อนหนักเป็นเบานะครับไอ้ที่เบาก็คือกำจัดหายไปนะครับด้วยด้วยมือของท่านนะครับด้วยสองมือของท่านแต่จับรวมกันแล้วจะเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนและในที่สุดก็จะมีผลต่อสังคมของท่านทำให้สังคมของท่านนั้นน่าอยู่ยิ่งขึ้นฝ่ายรัฐเองเป็นผู้ได้รับเต็มๆก็คือเมื่อคนในสังคมได้รับการแก้ไขได้รับการติดตามได้รับการอนุเคราะห์ที่จะไม่สร้างหรือลดปัญหาลงนะครับสังคมน่าอยู่รัฐไม่เปลืองงบประมาณสังคมนั้นเมื่อน่าอยู่แล้วรัฐก็ไม่ต้องเอา เอาเงินส่วนหนึ่งส่วนใดหรือว่าเป็นเงินจำนวนมากเข้ามาแก้ไขปัญหาเหล่านี้กลับนำไปพัฒนาประเทศชาติในด้านอื่นนะครับเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติต่อไปซึ่งท่านล้วนแต่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งอย่างที่เรียนคือทุกขั้นทุกตอนนะครับแล้วผมก็เชื่อมั่นเหลือเกินว่าจะดูที่ท่านนั่งอยู่เนี่ยครับท่านมาด้วยความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะร่วมกันจับมือกันและก็กลับไปเป็นผู้มีบทบาทในการแก้ไขปัญหาลดการกระทำอันเป็นการกระทำที่รุน แรงหรือเป็นข้อพิพาทลงนะครับแม้ปัจจุบันนี้ในเด็กก็ตามในวัยรุ่นก็ตามนะครับสถานพินิจท่านจะทราบดีนะฮะว่าเอ่อเอ่อผมก็เคยแก้ปัญหาทางเยาวชนเคยอยู่ทางศาลเยาวชนมาก่อนก็เลยทราบดีว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นในในปัจจุบันนี้ในทุกชุมชนเหมือนกันหมดทั่วประเทศครับเริ่มมาจากตั้งแต่วัยเด็กเลยครับวัยเด็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเด็กทำไมคิดจะกระทำความผิดเพิ่มขึ้นสร้างข้อพิพาทเพิ่มขึ้นบอกได้เลยก็กระแสในสังคมมันเป็นเช่นนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราทราบดีอยู่ว่าปัญหามันเริ่มจากไหนนะครับ การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุดที่สุดนะครับหน่วยงานรัฐเป็นหน่วยงานที่จะต้องมีกระบวนการเยินเยอะอย่างที่เรียนนะครับบางครั้งยากเกินไปในการที่เข้าไปจับตั้งแต่ต้นนะครับแก้ตั้งแต่ต้น เอ่อเอ่อดับไฟตั้งแต่ต้นนะครับยากหน่อยนะครับคนที่จะทราบเรื่องว่าตอนนี้มีกลิ่นควันขึ้นมาแล้วหรือว่าตอนนี้เริ่มมีส่อเค้าไม่ดีแล้วคือยุติธรรมชุมชนครับท่านกลับไปเนี่ยเพราะท่านอยู่บ้านท่านท่านอยู่ในแวดวงอยู่ในสังคมท่านท่านทราบดีปัญหาเหล่านี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปแก้ปัญหาได้รวดเร็วยิ่งกว่าครับยิ่งกว่ารถดับเพลิงของเทศบาลนะฮะเพราะฉะนั้นต้องยอมรับว่าอันนี้เนี่ยคือเป็นน่าชื่นชมทีเดียวและก็เป็นการสร้างองค์กรที่มี ถือว่าเป็นการสร้างวิสัยทัศน์อีกทางหนึ่ง ให้กับพวกเด็กเหล่านี้นะครับที่คิดจะทำความผิดหรือเด็กที่กำลังจะสร้างหรือกำลังมีปัญหาอยู่นะครับเมื่อเด็กได้รับการแก้ไขแล้วแน่นอนเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นจากผู้ใหญ่ก็ลดลงเช่นกันเพราะ ทัศนคติของเขาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ผิดที่ถูก เป็นผู้ใหญ่ก็ย่อมลดลงปัญหาที่เกิดขึ้นในชั้นผู้ใหญ่ที่จะเดินไปสู่ศาลนะครับเดินไปหากรมคุมประพฤติหรือไปท่านผู้ผู้บัญชาการเรือนจำนะครับก็น้อยลงฮะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รับการแก้ไขมาตั้งแต่ต้นนะครับบอกได้ว่าเป็นวิถีทางที่แก้ไขได้ปัญหาที่แนบนวลแนบเนียนและนุ่มนวลที่สุดในในบรรดาของการแก้ไขปัญหาในกระบวนการ ยุติธรรมนะครับ ทุกท่านเนี่ยที่มาพร้อมกันอยู่ที่นี้นะครับท่านมาด้วยการเสียสละเข้าใจว่าถ้าหากท่านไม่มีใจอาสาแล้วเราก็ท่านทราบดีอยู่ว่าภาระอันหนักอึ้งของท่าน ข้างหน้านั้นก็คือปัญหาของชุมชนนะครับซึ่งปัญหาวิ่งเข้ามาไม่มีปัญหาไหนที่เป็นปัญหาที่เราสามารถยิ้มได้ครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วเป็นภาระของเราที่ต้องแก้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านเจอนั้นแน่นอนไม่มีทางที่ปูด้วยดอกกุหลาบโดยเด็ดขาดนะครับมันจะเต็มไปด้วยขวากหนาม
นายก มาเป็นประธานในพิธีเปิด รวมถึงการบรรยาย